ผม
คุณว่ามึงสิตัด
นายมิสเตอร์
ทำแบบนี้เอา
เดอเดอดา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 เดอเดอ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมกลัวนายพูดไม่เรื่องเดี๋ยวผมพูดให้
ครับ เอาเอาน่าจะเป็นล่ามครับ
ผมจะพูดว่า ใช่เอาเอาพูดพูดเอาพูดก็ได้
เฮ้ยใครเป็นล่ามครับ โอ้โห
วันนี้
มือนี่
เฮ้ยมึงอะเสือก
กูจะมา
ไอ้ติมกูมา
วันนี้เขาจะมา
ต้องแดกดิ
โซ่ฮักมีพี่
เขาจะมีมาโชว์พลังครับ
ฮักมีพี่
แม่ไม่ออกไม้ไผ่พูดอะไร
ฮักไม้ไผ่ไอ้สัตว์
โอ้ปากกวักไม้ไผ่หักไม้ไผ่
เอาไหมครับ ฮักมีพี่
เอาอย่างนี้แหละอ๋อหักหักไม้ไผ่
เอาสิ ลืมเลยไหม
ต้องปล่อยมึงวะ
ลืมเลยไหม
จำได้ไหม
ทำจะทำได้ไหม จะทำได้ไหม
เริ่มเลยไหม
ไปไหน
เริ่ม
อ่ะต่อต่อไปครับ
ลืมเลยนะ
เอ้ย
เริ่มเลยนะ
ทำเลยนะ
ทำเลยนะ ทำเลยนะ เอาเอาเลยครับ
โอ้โห
เริ่ม
สู้บัง
โอเคโอเค
สูเบิ้งสูเบิ้ง
อ๋อ ดูเชิญดูครับ
สู้มาเสีย โอ้โห โอ้
เฮ้ยนายมันบาดมือไหม นายมันจะบาดมือมึง มันจะบาดมือมึงเลยเว้ย
โอ้
โอ้ตบมือให้เขาหนะครับ
เออ
เอ้
เอ้ยเฮ้ยเห็นรอยเลื่อยอยู่ชัดๆ
ย